สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนดั้มซิ่งครับคลิปนี้รถไถติดครับนี่
บอกเด้อบอกเด้อ
จังหวะเลย
เอาลงตึงก่อนเลยตึงนะครับตึง
ตึงไว้จังหวะหนึ่ง
รถไถว่าสีว่างยา6 ล้อครับติดซะเองครับเดี๋ยว <laughs> โอ้ ตาย เอา ได้พระเอกครับนี่ โอ้ย ไม่พร้อมกันครับจังหวะไม่พร้อมกัน ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอหลงครับ
เรามาเทนี่ก็ได้วางคนไว้รถ
แต่ตัวเจ้าของก็ยังจิบไปบ่รอดอยู่ครับนี่ นั่น
เวลา ใจ มันกินถึงครับแต่ว่าครับขายมันมีแต่เขาถึง
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube น้องใหม่เนาะ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
ลงจากพัดกีก็เริ่มดูเลย
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางเอง
แกไม่ดูเลยแกไม่ดู
เอาสื่อสารกันบ่หูเรื่องมาไหนครับคนหนึ่งอยู่หน้ารถคนหนึ่งอยู่ใต้รถ <laughs> เอา กระจกเพิ่นแตกโอ้ยเว้าเพิ่นหลายกระจกเพิ่นแตกเพิ่นมองไม่เห็น
มันสุดเลย
เอา
แค่นี้
ไหลเลย
ขยาวขยาวขยาว ขยาวขยาว มันจะบุ๊บเลยนะ ไม่นานไปอีกแล้ว
เอา
ลงไม่ทัน
เอารอกันไหม รอกันอีกตั้งหนึ่งครับนี่
โอ้มีดินไหมเนี่ย
เออแห้งคักบัดนี้
แล้วก็นี่ ให้เป็นที่อยู่กลาง
ถอยตามรถไถไปพุ่นก่อนไปทางหนานก่อน เอา
โอ้ยปานนามันจำหน่อยยังไงมันเขาเดินทางนะ
นักแต่โซกับพ่อแห้งแล้วครับเบิ้งโซครับโอ้
ปานนาก็จำ
พุ่นโซไปทะล่ามสร้างพุ่นนี่ครับนี่
โอ้ยทางไหน
<laughs> เอา รอติดตามครับนี่ กล้องก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับ
ว่ามันมีคนจับเราติดรถไฟสีไปเลย เห็นบ่ เวลาฉุกเฉิน
แต่ว่ามันน่ามันเปื้อนดินเลย
ดีกว่าขึ้นหมูปั๊มตัวเนาะ
เดี๋ยวรอรถนั่นลากก่อนดีกว่าไปไม่รอดหรอกรอคันนั้นก่อนเดี๋ยวหน้าไป
ขึ้นหมูปั๊มมันประโยชน์เนี่ย
เดี๋ยวตึงไว้ก่อนรอคันนั้น เดี๋ยวหน้าไปหน่อย
ดึง
ดึงสามเลยรอครับรอหมายครับ เนี่ย
เออ
รถโซรถ
เจ้าเปลี่ยนหัวหน่อยหนึ่งได้ไหม
โซรถโซรถ
บ่ต้องให้เราเวียงเนาะอยู่สั่นแล้วเอาโซ่ขอไม่ว่าโซ่มันยาวอยู่ พ่อ
พันไงแต่ก่อนเลยแม่มันไอ้เขาเป็นอะไรยังไงน่ะ
เอาเดี๋ยวสิรออีกขั้นหนึ่งมาต่อกันอีกบ่ รอชมครับ
ดินเป็นเหนียวพ่อได้
หน้างานอยู่หนองกีครับนี่หน้างาน4 ไร่
ดินมันเหนืด
ถมอยู่3 เดือนแล้วครับท่านแล้วอยู่ฝนห้ามก่อน
ตัวอยู่รถไหมกับ
ลองยังยกก็ลองเบิ่งเอาจะได้หู้ ไป
ตึงก่อนตึงก่อน
เอา
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวถ่ายคันนึงถ่ายคันนึงแต่สามจุดแค่เพราะว่ามันติดจุดมาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวรอคอยอีกหนึ่งคันครับนี่
ดีกว่าไปหมดแล้ว
เดี๋ยวรอคันนั้นมาก่อนนะมันขึ้นอยู่เด้อเนี่ย
ก่อนมาทำทีอีกแล้ว
เบิ้งครับเนี่ย
หมุนซ้ายหมุนขวาให้ล้อมัน
ล้อหนาหายเลยครับนี่
หมุนมานี่หมุนมานี่ก่อน หมุนมานี่
เป็นไดมึงบอกเกตว่าจีว่างยา6 ล้อเป็นได
ปล่อยลงอย่างนั้นแหละปล่อยลงห้องฝังอย่างนั้นแหละ
ไปขึ้น แต่เกตไม่แรง พอละยาทัดผ้าต้องจิตลงพักไปอีก
ไปดินใส่
เนาะจะทำยังไง เอาดินใส่หรือเปล่า
ยกขึ้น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 ให้สุดนี่ ยกขึ้นให้สุด เอาพวงมาลัยมาหักมานี่หักมานี่หักมานี่ก่อน มานี่หักมาฝั่งนี้ วางลงหักมานี่ก่อนหักนี่ ยกขึ้น
เอาต้องเอาดินยัดล้อก่อนครับนี่ เอาเดี๋ยวดินรัด เดี๋ยวดินยัดล้อก่อนครับ ก็จะได้ฟังภาษาไทยแน่ลาวแน่ล่ะเนาะ
ลงหมดเลยแล้ววะลงหมดแล้ววะ ลงหมดแล้ววะ
เอา เดี๋ยวขอตัวช่วยเขาก่อนครับเนี่ย
เดี๋ยว
เอา
โอ้
สรุปว่าจะวินเอาครับนี่ วินล้อ
ไอ้เดินหน้าไปเราถอยมาตรงมาพี่
เดินหน้าไปแล้วก็ถอยให้ตรง
เอา ลองวินดูครับ ถ้าบ่คืนก็รอรถอีกคันหนึ่งครับ รถอีกคันหนึ่ง
ถึงมันแข็งจนเลยดิน
มันก็แข็งมันฟรีซื้อๆคันบ่ฟรีมันก็ขึ้นละ รถมันฟรีบ่มีกำลังจิไป
มาเลยนี่มานี่
ท้ายรถนี่ล่ะซื้อคนเลย ปีนล่องบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ เอา เฮ็ดหาเอาครับ
พอพอพอ
พอ เอา ตั้งแต่โจมโซกับเมื่อยแล้วครับ
ไหลวินล้อเดียวบ่หย่อน
รอเดี๋ยวมันก็ดึงกันขึ้นมา รอนี่ขึ้นมันก็ดึงกันมา
เดินหน้าไปครับเดินหน้าไป เบาๆเด้อหักหัวไปเนี่ยหักหัว
เดี๋ยวเขามัดโซ่อยู่เดี๋ยวท่านเฝ้า
หักหัวไปพูด
หักหัวให้พูด หักหัวไปใส่หน่อยนึง
บ่ไปหยังดอกไปรถ ไป ไอ้อุดอย่าให้มันอันนั้นไหลมันถอดบอกนี่นะมันวิน หักหัวไปพูดนะ
ไป
เอ๊ะ
อีก
โอ้จักจะให้ FC เบิ่งมุมใดดอกครับ มีแต่มุมตื่นเต้น
ชีวิตนี่
จะวิน
อ๋อเขาวิ่งอย่างงี้นะ
ก็วินจังซี่ล่ะใส่กลางล้อมันก็หมุนก็ล้อไปเลยเด้ จะ ถ้ามันผูกกับต้นไม้ก็มีสิทธิ์อยู่หกยานหกล้อบ่อยู่ไง เอา
พวกล้อขับไปด้วยเนาะ
ถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีก
พวกล้อมันต้องเดินหน้าด้วย
บ่ต้องหักเด้อถอยมาตรงๆเลย
ตรงๆไปเลยตรงๆไปเลย
บ่ต้องหัก
โอ้
พอ
เฮ้ยอูดมึงขึ้นไปมันดักรถ
นักสืบเลยป่ะ
รุดบ่ไงโซ่
เดี๋ยวให้เราเดินหน้าไปก่อน
โอ้หลายรถหลายไปสุดนั่งรถ
เดินหน้าไปก่อน
พออยู่ซื่อๆ
หัวรถถอยเหรอ
รถมันบ่อยู่
ขึ้นต้น
โอ้ไอ้บอสถ่ายรูปคนดึงโซ่บอส
เอา คนจะดึงรถไถเหรอครับนั่น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้
เออเออ
ตัดยางเหรอ
บ่ได้หรอกมันกัดยาง
กัดยาง มันหนักกว่า
เกือบขึ้นว่ะ
เกือบขึ้นว่ะ
ยานแต่ยางระเบิดแล้วครับนี่หัดยาง <laughs>
ออกไปได้ยิง
เอาโซครับนี่
กลัวอย่างเดียวไหนวินเลยกลัว
กลัวแต่ยางระเบิดนี่แหละ
เกือบ
ยางรถมันหนัก
เกือบแล้วนะนี่
เกือบขึ้นแล้วนี่
นี่ยางก่อน
ยึดเลยบางหนึ่งออกยาง
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ